เห็ดพึ่งไข่เจ้า เสียดายน่าจะเจอวันวานนะเจ้า โอ้ยพอดอกบาน สวัสดีตอนเจ้าเจ้าพี่น้องสุภูสุขคนนะเจ้า คลิปนี้ตอนนี้อยู่กับแพงฮับนานะเจ้า วันนี้แพงปลาพี่น้องนะเจ้า มายอดภูเนาะเหมือนเดิม กำลังขึ้นมาถึงเจ้า บรรยากาศในวันฝนตก พรำๆ <laughs> รินๆเนี่ยเจ้าเนาะอากาศเย็นเจ้า ไป มาลุ้นด้วยกันว่ามันจะมาเฮ็ดอะไรอย่างเจ้า วันนี้มากับบ่าวไทยบ้านนะเจ้า วันนี้เราจะหากันบ่ไกลกันนะเจ้า มาหาใกล้ๆกัน เจอแล้วเจ้าพี่น้อง เห็ดแดง เขียงโดนใส่มันเจ้า นี่นั่นอีกดอกนึง นั่นแถมดอกเจ้า โอ้ยสามดอก งามๆเลยเจ้าพี่น้อง อืมสองดอก สองดอกเจ้าโอ้ เป็นแฝดเลย อีกดอกนึง นี่อีกดอกเจ้า นี่ สองดอกเจ้า ดอกนี้งามงาม ท่านเห็นเจ้า โอ้ยนี่นี่ นี่ โอ้ยพี่น้อง กี่ดอกนี่ นี่ดอกเจ้า สองดอก ฝนตกเจ้าสีจะจืดน้อยนะเจ้าเนาะ ฝนสะสีเฮ็ดเจ้า นี่ สองดอก ผึ้งไข่เจ้า กระบวนนิ่มดอก กำลังงามนะเจ้า อันนี้ก็กินล้ำนะเจ้าถ้าเป็นราจะขมนะเจ้า ดอกเจ้า เห็ดผึ้งไข่ โอ้ยเห็ดแดงเจ้านี่อีกสอง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเจ้าพี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ดเจ้างาม เห็ดเปื้อนหน่อยนะเจ้าเนาะ ต้นฝน นี่แหมเจ้าอีกสองดอกเจ้า ไกลกันเจ้าอีกดอกนึง เป็นหมอกนะเจ้าพี่น้องตอนนี้ โอ้พี่น้องเจ้าพอ นี่ สองดอกงามเจ้า บ้านก็เอานะเจ้าได้อยู่เจ้า เห็ดผึ้งไข่เจ้าพี่น้อง ดอกนึง สามดอกเจ้า แค่นี้กิน มันกรอบดีเจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้าเจ้าดอกน้อยนะ นี่เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า โอ้ยเสียดายอมน้ำเนาะ นี่ไข่เจ้าใกล้ๆกันเจ้า เหมือนตัดหนาตัด หนักไป แล้วใหญ่กว่านี้ก็ถ้าจะมาถึงมือแพงแล้วเจ้า ได้ได้ยินเสียงคนอยู่ตะกี้ เหมาะอยู่เนาะ เห็นขาวๆเจ้า ไข่นะโอกสองไข่เจ้า เป็นละโงกขาวนะเจ้าไข่ใหญ่นี่กบๆนี่ ขมิ้นเจ้า ตะไคร้เขียวเจ้า เห็ดละโงกเจ้า นี่มีนี่อีก จุ่มหนึ่งเจ้า เห็ด โดนน้ำ ละโงกขาวเจ้าดอกใบใหญ่นะเจ้า อันนี้จุบานเอาอยู่เนาะ ได้อยู่ เห็ดสีเปื้อนนะเจ้าเนาะ เห็ดโดนฝน อืมนั่น โอ้ ใหญ่ๆเลยเจ้า มีโอ้มีไข่โดนเกียบเจ้า นั่นอีกดอกนึง อืม โอ้ยไข่นี่ ได้ก่อนนี่ โดนเหยียบแต่แต่ว่า โอ้พอได้เจ้าเสียดายเนาะ มันอยู่กลางหนทางเจ้าไปเนาะตรงนี้ นี่มันเป็นกลางทางเลย อมน้ำ เห็ดเปื้อนนะเจ้าไปเนาะ โอ้ย สองเจ้า เจ้าใกล้ๆกันนะเจ้า ละโงกเหลืองก็เจ้าเนี่ย ดอกหน่อย อืม พอนะเจ้าพี่น้อง นี่ดอกนึง เอา ผ่านมาใกล้ๆว้าว นี่เห็นเจ้า มีระโงกเหลืองด้วย ข้างบนนู่นเจ้า เป็นบานๆหน่อย ขอฝากตะกร้าเด้อ ระโงกเหลืองหน่อยจ้ะ ใต้ใบไม้เจ้า โอ้นี่ อยู่นี่มันดอกเจ้า งามเจ้า บานเจ้าได้อยู่ เพื่อนหน่อยเจ้า นี่บอกอย่างนี้นะเจ้า วันนี้แหมเจ้าพี่น้อง บาน งามอยู่นะเจ้า ขอบานกัน โอ้บานอมน้ำเจ้าพี่น้อง จะเอาขานะเจ้า ดอก ฝากไว้กัน ทำเชื้อนะเจ้าปีหน้าจะได้มาเก็บเจ้า โอ้พี่น้องฮัน ไข่ ยองหันสามก็หัน หาพี่น้องเลย ไข่ ดอกแค่นี้เจ้ามันไม่ใหญ่มะไข่มัน หมดแล้วเจ้า เปื้อนเลยเจ้าเนี่ย นี่ห้าแหนมเจ้านี่เป็น ระโงกเหลืองเจ้า อ๋อ เป็นเห็ดนาแลนะเจ้าเนาะ ดอกกำลัง ตูมงามเลยเจ้า อืมกำลังตุ่มๆเจ้าพี่น้อง เต็มมือ เห็ดเปื้อนนะเจ้าวันนี้ ระโงกเหลืองเจ้า ดอกเดียวเจ้า สามดอกเจ้าพี่น้อง เนาะ กำลังตูม กินข้าว สามดอก เออแต่ละลุยลุยลุยงามๆเลยเจ้า เห็ดพึ่งเจ้า ใกล้ๆกัน เดี๋ยว นี่เจ้าโอ้ยยังงามเลยเจ้าพี่น้อง เห็ดพึ่งเจ้าเห็ดพึ่งแดงเจ้าพี่น้อง โอ้ย ดอกงามเจ้า เห็ดละโงกขาวหั่นดอกเจ้า ดอกนึง
ไปหาข้างนอกเองว่าจะกลับเร็ว
นี่ใกล้ๆกันเจ้า ไข่มัน โอ้ยน้อง ตกใจ โอ้ยมีหั่นแฮม เดี๋ยว วางตะกร้าก่อนนะเจ้า มีไข่ด้วยเจ้าพี่น้อง นี่ไข่มัน หั่นแฮมไข่ ดอกที่แพงเจอตะกี้เจ้า นู่นมีแฮม เอาไข่ก่อนนะเจ้า แม่มันใหญ่ใหญ่เนาะทำไมลูกมันน้อยจังเลย <laughs> เห็ดมันนี่มันจะเปื้อนนะเจ้า ส่วนใหญ่เลย เพราะว่ามัน ฝนตกเนาะแต่คืนฝนลงแห้งเจ้า มันจะใช่เห็ดระโงกเจ้า อยู่ระหว่างก้อนหินนะ ใช่เจ้าโอ้ เห็ดระโงกขาวเจ้า เปื้อนขนาดเลยเจ้า ฝนตกแล้วเจ้าพี่น้อง ฝนลงเม็ดมาเห็นแล้ว ลงฝอยๆนะ อ่ะตอนนี้หากลับนะเจ้า เห็ดระโงกเหลืองเจ้า มีดอกเดียวนะ ดอกมันเจ้า บรรยากาศนะเจ้าพี่น้องเลย บนดอย เอาละเจ้าพี่น้อง นี่ผลงานแพงไว้นี่เจ้า ซุ่มตะกร้าเลย <laughs> ล้นตะกร้าแล้วเจ้าเนาะ หนักอยู่นะเนี่ย เจ้า โอเคเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเดี๋ยวแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้าฝนก็ ตกอยู่ตลอดเลยเนาะค่อยๆมา มีอยู่เถียบางช่วงเนาะนี่ ก็สำหรับตอนนี้แพงก็คงต้องขอตัวเมื่อบ้านละเจ้าเนาะหาอยู่หากินตั้งได้ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงตัวเองนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า <laughs> เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาเอาไปใหญ่ใส่กระต่ายนั่น
จะย้ายใส่ตะกร้าแล้วเจ้า